นายกมลรอดคล้าย เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตรวจเยี่ยมวันเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2558 ณ โรงเรียนสามเสนวิทยาลัย เมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2558 พร้อมทั้งแบ่งสายผู้บริหารออกตรวจเยี่ยมโรงเรียนในสังกัดพื้นที่กรุงเทพมหานคร เพื่อตรวจดูบรรยากาศการเปิดเทอมวันแรก ดูการจราจร การเตรียมการรับนักเรียน และร่วมเข้าแถวเคารพธงชาติกับนักเรียน โดยว่าที่ร้อยตรีอานนท์สุขภาคกิจ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต1พร้อมด้วยนายสุพจน์อภิศักดิ์มนตรี ผู้อำนวยการโรงเรียนสามเสนวิทยาลัย ให้การต้อนรับและนำเยี่ยมชมโรงเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต1ดำเนินการคัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุแต่งตั้งเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูผู้ช่วยประจำปี 2558 โดยเปิดรับสมัครสอบจำนวน 10 วิชาเอกเมื่อปลายเดือนมีนาคม มีผู้สนใจสมัครสอบแข่งขันจำนวน 2,155 คน และได้ดำเนินการคัดเลือกโดยวิธีการสอบภาคก ภาคข และภาคค ในระหว่างเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคม ซึ่งมีผู้สอบผ่านภาคคและขึ้นบัญชีผู้สอบแข่งขันได้ใน 7 กลุ่มวิชาเอกจำนวน 162 ราย ได้แก่ กลุ่มวิชาเอกภาษาไทยจำนวน 20 ราย กลุ่มวิชาเอกคณิตศาสตร์จำนวน 68 ราย กลุ่มวิชาเอกภาษาอังกฤษจำนวน 34 ราย กลุ่มวิชาเอกวิทยาศาสตร์ทั่วไปจำนวน 15 ราย กลุ่มวิชาเอกฟิสิกส์จำนวน 8 ราย กลุ่มวิชาเอกคอมพิวเตอร์จำนวน 11 ราย และกลุ่มวิชาเอกการเงินบัญชีจำนวน 6 ราย ทั้งนี้สพม.1 ได้เรียกบรรจุและแต่งตั้งจำนวน 12 ราย ณ อาคารหอประชุมพญาไทสพม.1 เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคมที่ผ่านมา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต1ดำเนินการประชุมระดมความคิดเห็นการรับนักเรียนและนโยบายการปรับขนาดโรงเรียนระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 2558 ณ โรงเรียนสุวรรณารามวิทยาคม โดยมีผู้แทนจากคณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษาคณะกรรมการการรับนักเรียนของเขตพื้นที่การศึกษาผู้บริหารโรงเรียนนักเรียนและผู้ปกครองนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และมัธยมศึกษาปีที่ 4 ปีการศึกษา 2558 จากโรงเรียนแข่งขันสูงและโรงเรียนทั่วไป ร่วมระดมความคิดเห็นและข้อเสนอแนะเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนานโยบายและแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการรับนักเรียนในสังกัด ตอบสนองความต้องการของนักเรียนผู้ปกครองชุมชนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในปีการศึกษา 2559 ต่อไป สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต1ดำเนินการประเมินความสามารถด้านภาษาอังกฤษของครูผู้สอนภาษาอังกฤษตามกรอบ CEFR ปีงบประมาณ 2558 ระหว่างวันที่ 13-14 พฤษภาคม 2558 ในกลุ่มโรงเรียนทั้ง 6 กลุ่ม ซึ่งมีครูภาษาอังกฤษในสังกัดสพม.1 เข้าร่วมทดสอบจำนวน 527 คน โดยใช้ข้อสอบจากมหาวิทยาลัยแคมบริดจ์ในการทดสอบ มีการประเมินบนระบบเครือข่ายออนไลน์ใน 2 ทักษะ ได้แก่ ทักษะการฟังและทักษะการใช้ภาษา และข้อสอบแบบจำกัดเวลา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 1 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 2 และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานคร ร่วมกับสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกรุงเทพมหานคร จัดโครงการฝึกอบรมหลักสูตร ลูกเสือต้านภัยยาเสพติด ระหว่างวันที่ 11-13 พฤษภาคม 2558 ณ ศูนย์พัฒนาบุคลากรลูกเสือ ยุวกาชาด และกิจกรรมเยาวชน ค่ายกฐินกุยกานนท์ จังหวัดสมุทรปราการ โดยมีครูในสังกัดจำนวน 99 คนเข้าร่วมกิจกรรม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต1ดำเนินการพัฒนาลูกจ้างประจำในสังกัดเพื่อเพิ่มศักยภาพการให้บริการอย่างมืออาชีพระหว่างวันที่ 24 ถึง 25 เมษายน 2558 โดยมีผู้เข้ารับการพัฒนาจำนวน 254 คน โดยได้รับเกียรติจากว่าที่ร้อยตรีอานนท์สุขภาคกิจผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต1เป็นประธานเปิดการพัฒนาพร้อมทั้งบรรยายพิเศษ นอกจากนี้ยังมีผู้อำนวยการโรงเรียนในสังกัดเป็นวิทยากรพี่เลี้ยงและบรรยายให้ความรู้แก่ผู้เข้ารับการพัฒนาณภูเขางามรีสอร์ทจังหวัดนครนายก ในระหว่างวันที่ 27 เมษายน ถึง 1 พฤษภาคมที่ผ่านมา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต1ได้เปิดรับสมัครผู้เข้ารับการคัดเลือกผู้แทนในอกคสเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต1ซึ่งมีอดีตผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงศึกษาธิการและผู้อำนวยการโรงเรียนสมัครเข้ารับการคัดเลือกโดยจะมีการเลือกตั้งผู้แทนผู้บริหารสถานศึกษาและผู้แทนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในวันที่ 22 พฤษภาคม 2558 ณ หอประชุมวิมาน โรงเรียนชัยฉิมพลีวิทยาคม